เอ่อรถนี้ เขาเรียกว่าความเป็นไปเป็นมาเป็นยังไงบ้างพี่
คือลูกค้าซื้อรถมือสองมาครับ
ฮะ ได้เหรอ
<laughs> อ่ะ เออ
ถือว่ามันไฟมันตก กราบสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Namdunlo นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านพี่น็อตนะครับนะก็มีโปรเจกต์อยู่หนึ่งคันเป็นส้มท้ายบอลนะครับเดี๋ยวมาเจอกับพี่น็อตนะครับ สวัสดีครับพี่
ครับผม
<laughs> ฝนเพิ่งตกเสร็จเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้เจอพายุคันนี้ เอ่อเป็นของคนที่ไหนพี่หรือว่ายังไงพี่
นี่นี่ลูกค้าจากลำพูนครับ
อ๋อลูกค้าจากลำพูน
อ่า
แล้วก็ เขาความต้องการของเขาเป็นไงบ้างพี่
ก็ ลูกค้าซื้อรถมือสองเลยซื้อรถมือสองมาเสร็จแล้วก็ยกมานี่มาให้เก็บรายละเอียดนะครับ
อ๋อ อ๋อ
คือรถคันนี้มันเป็นอะไหล่เทียมฮะ
อ๋อ
อ่าแล้วลูกค้าบอกว่าอยากให้เก็บงานให้หน่อยครับอยากได้พวกอะไหล่แท้แล้วก็
อ๋อ
มาทำเครื่องด้วย
อ๋อ ก็คือช่วงนี้บริเวณ บริเวณเชียงใหม่ลำพูน
อืม
เชียงรายหนึ่งสองห้ามาก็ปั้นๆกัน
ครับ ครับ ครับ
แต่ช่วงนี้ไม่มีทริปนะครับนะ <laughs> ต้องรอหมอกควันหมดนะครับนะมันร้อนด้วยครับ
ครับ
ตัวนี้ ลูกค้าได้ได้ได้วางไหมพี่ว่าต้องเป็นสีนี้ ล้อแบบนี้
อ่ะจริงๆก็เป็นสีส้มนี่มาอยู่แล้วครับแต่มันเป็นของเทียม
อ๋อเป็นของเทียม
อ่ะลูกค้าก็ให้เบิกเบิกแท้หมดนะครับ
อ๋อเบิกแท้หมดแล้วล้อพี่
อ๋อล้อนี่ทำสีพาราโคครับปกติมันเป็นสีม่วง
อ๋อแต่นี่คือทำทำสไตล์พี่ว่าสไตล์ลูกค้า
แล้วก็ เออลูกนี่ลูกค้าแจ้งแบบต้องการนะ
อ๋อ
แล้วก็ทำตามเจ้าของเลยครับ
ครับก็เป็นชุดสีส้มแท้นะครับ
ครับ
แท้ทั้งคันนะครับตรงนี้ นะฮะ แล้วไอ้พวกโช้คนี่พี่ขึ้นใหม่หมดเลยใช่ไหม
อันนี้นี่เป็นติดรถมาอยู่แล้วครับคือรถมันรถมันจัดสภาพมาอยู่แล้วครับแต่แค่มาเก็บรายละเอียดนิดหน่อย
ติดรถทำ อืม ครับ นี่นี่พี่ทำสีไหม
เออนี่เป็นของติดรถมาอยู่แล้วครับ
ของ อ๋อติดรถมาแล้วแล้วก็นี่ก็เป็นปั๊ม
ของของมาหมดแล้วครับเราแค่มาทำมาเปลี่ยนสีล้อครับแล้วก็มาพวกเก็บน็อต
อืม เก็บน็อตชุดสี
ครับ
แล้วก็พวก
แล้วก็มาทำเครื่อง
ทำเครื่องแข้งนี่ทำไหมพี่
ครับทำอันนี้ก็ทำสีพับโค้ดหมดเลยไอ้พวกนี้ก็ยิงทราย
อ่า
ช่วงล่างก็ทำสีเก็บใหม่หมด
อ๋อสีเก็บหมดนะครับ ก็ สรุปง่ายๆเหมือนเดิมก็คือเหมือนรถใหม่เลย
ครับเน้นสะอาดนะครับดูแล้วมันสะอาดตา
นะครับ เน้นสะอาด อือฮึ
ฮะ ดูมันเรียบๆไม่ได้มีอะไรมาก
อือฮึ
ฮะ
ทรงแบบตลอหน่อยพี่เนาะ
ครับ
เครื่องทำสเต็ปไหนไปพี่
นี่ก็เป็นห้าหกครับห้าหกวาล์วเดิมคาบูนะครับ
คาบู
ครับ
คาบูใช้ของอะไรพี่
เอ็นโปครับ
เอ็นโป
ครับจูนง่ายสุดละ
พี่พี่พี่ไล่เป็นน้ำมันอะไร
อี ยี่สิบฮะ
อี ยี่สิบอืม โอเคมีอะไรไหมฮะ
ก็พวกนี้ก็มีฝั่งนี้ก็เป็นโซ่สเตอร์แค่นั้นก็ไม่ได้มีอะไร
โซเตอร์อันนี้มามามากับเขาอยู่แล้ว
อันไหนฮะ
โชค
โชคมาอยู่แล้วครับ
อ๋อและอาร์มเลยพี่ทำสี
อามทำสีครับ
อ๋อ แล้วก็มีชุดสเตอร์ที่พี่น็อตได้เปลี่ยนไป
ครับอันนี้ก็เป็นพวกสเตอร์โซ่เป็น สี่หนึ่งห้า
อือฮึ
ของ ดี เอ ดี ครับ
ดี เอ ดี มันมันก็อยู่ที่ลูกค้าต้องการนะพี่สี่ห้า
ครับ
สี่หนึ่งห้า สี่สองศูนย์พวกนี้
อ่า ครับ
แต่สำหรับสายซิ่งพี่ควรว่าเป็นยังไงดี
ก็ก็สี่หนึ่งห้ามันก็จะคล่องตัวครับ
คล่องตัว
ครับ
มันต่างเยอะไหมพี่ เหมือนเราแบกแบกกำลังเหรอแบกโซ่
เยอะนะครับเยอะ ครับมันมันลื่นด้วยครับ
อืม
คือถ้าโซ่ถูกมันก็ตามราคา
อืม
ของแพงมันก็จะดีมันลื่นด้วยครับ
อืม ประมาณนี้
ครับอยู่ที่งบลูกค้าด้วยนะครับ
ครับ ประมาณนี้ฮะ ก็ทรงเดิมๆเลยฮะ ฟังเสียงได้ไหมพี่
ได้ครับได้ อ่ะเดี๋ยวติด
สตาร์ทเลยพี่
อันนี้เป็นท่อตะแกรงครับเงียบๆนุ่ม
อ๋อ ตะแกรงเป็นเลดใช่ไหมพี่
ๆครับนี่เขาเอาไปใช้งานทำงานครับ
โอ้นุ่มเลย ท่อใหม่นะครับ ยายแก้วยังไม่ค่อยไหม้เลย
<laughs>
โอเค ประมาณนี้ แล้วแล้วเขาเอามาส่งให้พี่เหรอพี่
ก็เดี๋ยวขากลับเดี๋ยววันพฤหัสนี้จะไปส่งกัน
เออพี่จะไปส่งที่เชียงใหม่หรือว่าลำพูน
ครับไปลำพูน
โอ้ลำพูนเลย
ครับ
ส่งถึงที่ โอ้สุดยอดพี่ งบประมาณเท่าไหร่ฮะพี่คันนี้
คันนี้จบไปน่าจะประมาณสี่หมื่นครับ
สี่หมื่น
มันไม่หนักอะไรเดิมครับผมเปลี่ยนใหม่หมดเลย
หนัก อ๋อ
แล้วก็เครื่องก็หมื่นห้าแล้วเครื่องหมื่นห้าท่อก็สี่พันละ
เครื่องหมื่นห้า สี่พัน
ฮะที่เหลือก็มันเป็นพวกชุดสีก็ห้าพันห้าเนาะ
ฮะ
ในรายละเอียดพวกชิ้นดำสวิตช์กุญแจพวกอะไรครับ
ครับ
เบิกใหม่หมดเลย
เบิกใหม่หมด
ครับ
อืม เอาเรื่องนะครับนะ ก็เป็นวัยไหนพี่
ผู้ใหญ่แล้วครับเน้นทำงานเพราะเอาไปทำเขาเรียกว่าอะไรไปใช้งานขี่ไปทำงานนะฮะ
ผู้ใหญ่เนาะ อ๋อขี่ทำงาน
ก็เลยไม่ไม่อยากเอาท่อดังนะครับก็เลยเลือกใช้เป็นท่อตะแกรง
อ๋อ โอเค ประมาณนี้ครับสายปั้น ก็เดี๋ยวเอารูปเก่าขึ้นให้ดูนะพี่เนาะ
อ่าครับ
แล้วก็ รูปขึ้นปัจจุบันก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ รับปั้นใช้เวลาร้านพี่อะคือใช้เวลานานไหมพี่เวลาปั้นเนี่ย
เอาจริงๆมันต้องดูที่ เขาเรียกว่าอะไร
อะไร
อะไร
อะไร จริงๆประกอบแป๊บเดียว
ครับถ้าอะไรอะไรอะไรที่เรามีครับอย่างพวกทำสีพวกอะไรเนี่ยทำเครื่องพวกเนี้ยมันมันจะไวนะฮะแต่มันจะเป็นช้าพวกสมมติว่าเราได้เบิก
นะฮะ อ่าฮะ
ของที่มันต้องรอครับอย่างอย่างคันนี้เอาเสร็จไปนานนะครับที่แรกมันช้าที่ชุดสี
อ่าฮะ
อ่าพอชุดสีได้มาปุ๊บไปช้าที่ท่ออีก
ท่อ
<laughs> กว่าจะมาครับมันก็เลยใช้เวลา
ท่อ ฮะ
ก็อยู่ประมาณนะเดือนเดือนกว่าๆแล้วแต่
ท่อของขาด เดือนกว่าๆประมาณประมาณเดือนนะพี่เนาะ
ครับ
จริงๆครับมีอะไรให้ครบชุดก็แป๊บเดียว
ครับ
เพราะว่ารุ่นพวก R พวกอะไรนี่บางบางทีมัน
ของมันขาดนะครับนะ
ของมันเริ่มขาดแล้วฮะ
ครับ
เขาไม่ค่อยสต็อกกันแล้วนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้พี่นี่ก็ขอบคุณพี่น็อตมากครับก็ที่มานำเสนอ
ครับ ครับ
รถหนึ่งสองห้า อันนี้รถมึงไหมไอ้ดุ๊กเนี่ย
<laughs> เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับ